สวัสดีนักลงทุนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพของกำไร โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักลงทุนระดับหนึ่งนะฮะเขาก็จะมองแบบอะไรนะ พี อี ใช่ไหมฮะเราก็มองว่าเออการดู พี อี สมัยนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ไม่ค่อยได้นะอ่ะแล้วก็จะมีกระแสการดูเรียกว่า cash flow from operation หรือมากกว่านั้นก็คือการดูเรื่องของอ่า cash flow free cash flow นะครับ ระดับ สอง ของคนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะดู cash flow from operation นะครับ แล้วก็รวมถึง cash flow from investing นะครับ แล้วก็ cash flow from financing นะฮะ แล้วก็ต่อมาเขาก็จะทำ free cash flow นะครับ free cash flow อ่า อันนี้เราก็เรียกว่า เฮ้ย เขาก็พัฒนาเลเวลขึ้นมา มันมีคำถามว่าดู หนึ่ง กับ สอง เนี่ยแตกต่างกันไหม มันอาจจะแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันก็ได้นะฮะ ในความคิดของผม ก็คือถ้าเราดู หนึ่ง แล้วเราดู สอง แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่เข้าใจเด็ดขาดเนี่ย มันอาจจะนำมาซึ่งปัญหา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งนะฮะ หุ้นตัวนี้นะฮะ เรามาดูกันนะฮะ เอาปีที่มีการเติบโตก็แล้วกัน ก็คือหลังปี หนึ่งสอง หนึ่งสาม อะไรแบบนี้นะครับ หนึ่งสาม เนี่ย บริษัทก็มีการเติบโตนะครับ จากรายได้ตรงนี้นะครับ เก้าพัน หมื่น แล้วก็เติบโตนิดหน่อย แล้วก็เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ cash flow ของเขาเนี่ยจาก operation ก็ติดลบนะครับ จาก investing ก็ติดลบ นั่นแปลว่าลงทุนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ เครื่องจักร อาคารอะไรแบบ fixed asset นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นที่จะจาก investing นะครับ เป็นการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาวที่เราเรียกว่า capex นะครับ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายประจำปีนะครับ อยู่ในรอบหนึ่งปีเนี่ยมันจะอยู่ใน operation นะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายสินทรัพย์ที่ต้องตัดนะครับ หลังจากที่ investing แล้วเนี่ยมันจะถูกตัด ไม่ว่าจะเป็น depreciation หรือ amortization นะครับ ตามอายุของสินทรัพย์โดยบัญชีนะ ไม่ใช่โดยข้อเท็จจริงนะครับ ก็จะอยู่ใน operation ค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะครับ แล้วก็เงินปันผล เห็นว่าตอนที่เขาเติบโตมาตรงนี้ เขาก็มีการกู้ยืมเงินมา นั่นแปลว่าทำธุรกิจก็ติดลบนะครับ ลงทุนก็จ่ายเยอะนะครับ เงินปันผลก็จ่าย แล้วยังต้องกู้มาจ่ายเงินปันผลอีก โดยทั่วไปเรามองแบบเนี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยธุรกิจไม่ดี ถึงแม้มีกำไรก็ไม่ค่อยมีคุณภาพ แต่โดยหลักแล้วไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะฮะ หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นหลายเด้งมากนะครับ หลายสิบเด้งต้องใช้คำนั้นนะครับ หุ้นในไทย แต่ผมจะไม่บอกนะว่าตัวไหนนะครับ ว่าตัวไหน เพราะมันเป็นอดีต พูดไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ เอาต่อมา Home Pro นะครับ Home Pro นี่ผมบอกแล้ว Home Pro เนี่ยเป็นธุรกิจที่เติบโต เติบโตมากนะฮะ ดูดูชาร์ตรายได้นะฮะ ด้านบนเนี่ยเป็น revenue นะครับ revenue ตรงนี้ revenue รายได้เนาะ อันนี้เป็นชาร์ตรายได้ก็เติบโตต่อเนื่อง ก็จะมาสะดุดช่วงโควิดนะฮะ ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นมันมันไม่ค่อยดี เรามาดูช่วงเติบโต ช่วงเติบโตเนี่ยบริษัทมี operating cash flow เนี่ยเป็นบวกตลอดทุกปีนะครับ ส่วน free cash flow เนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ได้บวกในบางปีนะครับ เพราะช่วงแรกเนี่ย investing หรือการลงทุนเนี่ยสูงมาก ถึงแม้จะได้ operation มานะครับ มันจะต้องไปลงทุนนะครับ free cash flow อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เขาก็กู้ยืมเงินมานะครับเนี่ยช่วงที่กู้ยืมเงินมา บางช่วงเนี่ยอาจจะได้ operation มาสูงกว่านะครับ ก็เอาไปจ่ายธนาคารคืน จะจะเห็นโซนนี้นะฮะจ่ายคืน ส่วนช่วงที่เติบโตอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้จะเห็นว่าอ่าเขาก็ลงทุนมากกว่านะครับ ลงทุนมากกว่านิดหน่อยนะ มันก็เลยต้องเอา financing เนี่ยมาอุด ธุรกิจแบบนี้เราไม่เคยสงสัยเลยนะครับ ธุรกิจแบบนี้เราไม่เคยสงสัยเลยเรามาดูอีกหุ้นตัวหนึ่งนะครับ หุ้นตัวนี้เนี่ยผมอยากจะให้โฟกัสช่วงที่เข้าตลาดแล้วกัน ช่วงประมาณนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ information เนี่ยมันมันอยู่ในช่วงที่เขาไม่ค่อยทำอะไรอะก็ต้องดูปี หนึ่งหกเป็นต้นไป จะเห็นว่าบริษัทนี้นะฮะมี operation cash flow เนี่ยติดลบนะครับ ติดลบทุกปีแล้วก็เยอะเยอะอยู่ในระดับที่เยอะมากนะครับ ในการลงทุนก็มีระดับหนึ่งนะระดับหนึ่ง ในขณะที่เงินปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับ ต่อเนื่องทุกปีจริงๆนะครับ ตั้งแต่เขาเข้าตลาดน่าจะปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่แหละ ผมคุ้นๆนะจำได้ว่าประมาณนึงนี้ แล้วก็จ่ายปันผลเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ หุ้นตัวนี้เนี่ยผมมีอยู่ในอยู่ในพอร์ตนะครับ ถือไว้นานแล้ว แล้วก็ได้เงินปันผลทุกปี แล้วก็มี Capital Gain เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยไม่ได้เยอะอะไร บริษัทนี้กู้มาตลอดนะครับ กู้มาตลอด มีคำถามว่าบริษัททั้งสามบริษัทอะมีใครไม่ดีบ้างคำตอบคือในมุมมองของผมไม่มีบริษัทไหนไม่ดีเลยนะครับ ไม่มีเลย เพราะว่าทุกบริษัทเนี่ยเติบโตหมด แม้แต่บริษัทนี้นะฮะ Net Profit เนี่ยก็เติบโตนะครับ ผมเอาเอามาให้ดูนิดนึงนะครับ เติบโต มาช่วงนี้สะดุดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหา อันนี้มีการสำรองพิเศษอยู่ระดับพอสมควร ถ้าไม่สำรองเนี่ยกำไรเขาจะ New High พอสมควรเลยนะครับ นี่คือคำถามของผมว่า ถ้าเรานะครับ อยู่ในเลเวลสองนะครับ แล้วเราไปดู cash flow from operation cash flow from investing cash flow from financing แล้วเราก็ต้องปฏิเสธหุ้น สอง ใน สาม ตัวที่ผมเลือกมานะครับ ที่ผมเลือกมา แล้วเราก็จะอาจจะเลือก Home Pro เป็นหุ้นในดวงใจนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย สอง สองตัวนั้นไม่ผ่านเกณฑ์การลงทุน ลงทุนเนื่องจากว่ากู้ยืมเงินมา มาตลอดอันตรายอะไรเงี้ย แต่จริงๆเนี่ยธุรกิจทั้งสองที่ผมพูดเนี่ยมันมันลงบัญชี มันถูกบีบการลงบัญชีนะครับ ถูกบีบการลงบัญชีอ่ะผมย้อนไปตัวแรกนะครับ มันถูกบีบการลงบัญชีว่า การขยายกิจการเนี่ยคุณต้องใช้เงินและเงินตัวนี้ดันไปอยู่ใน operating cash flow นะครับ operating cash flow เนี่ยปกติมันก็จะเป็นการหมุนเวียนหรือ working capital เขาไปอยู่ใน working capital นะครับ ยกตัวอย่างธุรกิจพวกนี้ก็คือการเงินนั่นเองนะครับ การเงินธุรกิจที่ บี โอ ที ที่มีสัญญา บี โอ ที บี โอ โอ ที โอ ที อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ที โอ ที โทษทีไม่ใช่นะ มันอาจจะเป็น บี โอ ที นะ บี โอ โอ อย่างเงี้ย อย่าง บี โอ ที คือ Build Operation Transfer นะครับ ก็จะอยู่ในธุรกิจลักษณะนี้นะครับ มันดันไปอยู่ ดังนั้นการสร้างสินทรัพย์เนี่ย asset ที่มันจับต้องได้ กลับกลายเป็นว่าไม่อยู่ใน investing นะครับ ไม่อยู่ใน investing มันถูกปรับหมวดนั่นเอง ซึ่งมันเกิดความเข้าใจผิด ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราอ่ะอ่านงบแค่อยู่ในเลเวลสองนะครับ เราจะไปไม่รอดนะครับ เพราะว่าใครๆเขาก็เห็น คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในหนึ่งและสอง บางครั้งเนี่ยการอ่านงบงูงูปลาปลานะ ยังแพ้เลขหนึ่ง ยังแพ้เลขหนึ่งนะ ผมบอกเลย ดังนั้นสามเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจสิ่งที่ยากที่สุดในงบการเงินก็คือ ซี เอฟ โอ อันนี้ผมว่ายากอันดับหนึ่งนะ อันดับสองคือ ซี เอฟ ไอ นี่ยากมากๆ ทั้งสองอย่างเนี่ย มันจะต้องอาศัยความเข้าใจในธุรกิจเป็นอย่างยิ่ง มันถึงจะเกิดการคำนวณ Free Cash Flow เนี่ยได้แม่นยำนะครับ ผมอยากจะฝากอย่างนี้ว่าสำคัญว่าเวลาจะดูอะไรเนี่ยให้ดูลึกซึ้งดูเข้าไปละเอียดไปเลย เอา Business Model มา combine งบการเงินให้ได้นะครับ เมื่อ combine ได้เนี่ยเราจะเข้าใจไอเทมต่างๆ อย่าลืมให้ให้เข้าใจ Business Model ก่อน แล้วมาอ่านงบการเงินจะง่ายขึ้นครับสวัสดีครับ